มีเรื่องน่าสนใจจากชาวจีนท่านหนึ่งที่พูดถึงประเทศไทยครับ เขาเขียนแคปชั่นไว้ว่า ทำไมพอมาอยู่ที่ไทยแล้วไม่อยากกลับเลย ในคลิปของเขาเอง เขาได้เล่ารายละเอียดว่า เมื่อกี้ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าพอมาอยู่ไทยแล้วไม่อยากกลับไปเลย เราก็คิดเหมือนกันแฮะ วันนี้เลยอยากเล่าให้ฟัง จาก 6 มุมมองว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ข้อแรกเรื่องสภาพอากาศ ประเทศไทยส่วนใหญ่มีอากาศแบบมรสุมเขตร้อน ซึ่งอยู่ในละติจูดเดียวกับซานย่าของจีนเลย มีแค่ 3 ฤดูคือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีอยู่ที่ประมาณ 25-35 องศา เรียกได้ว่าอากาศอบอุ่น แดดสดใส ช่วยให้อารมณ์ดี ที่สำคัญไม่มีปัญหาหมอกควันเหมือนบางที่ ทำให้จิตใจสดชื่น ดูอ่อนกว่าวัยไปอีก 2. วิถีชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คนรวยหรือคนธรรมดา พอมาอยู่ที่ไทยก็รู้สึกเป็นกันเอง ทุกคนสามารถแต่งตัวง่ายๆ เสื้อฮาวายกางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ